เตือนภัย หย่อม L เป็นเหตุ ลมกระโชกแรง ฝนตกหนัก ตกนาน สวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ 12 พฤศจิกายน 2564 มาติดตามสภาพอากาศในวันนี้และอีก 7 วันข้างหน้า กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ในวันนี้มวลอากาศเย็นเริ่มมีกำลังอ่อนทำให้เกิดเมฆหมอกปกคลุมในช่วงเช้า อาจจะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ แต่ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางยังคงมีอากาศที่หนาวเย็นอยู่ ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ ซึ่งยังคงมีกำลังแรง จึงทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก จนถึงวันไหน และวันลอยกระทงจะมีฝนตกหรือไม่ ไปติดตามรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สภาพอากาศในวันนี้ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีน ที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน เริ่มอ่อนกำลังลง แต่ยังคงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามันจะมีกำลังแรง ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนล่างทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่อง กับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่ง ซึ่งเมื่อเราดูจากโมเดล ECMWF จะเห็นได้ว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมา มีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ซึ่งส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้ มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นในบางพื้นที่ พร้อมทั้งมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นด้วย เมื่อสังเกตที่หย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้ ไม่ได้เคลื่อนตัวผ่านบริเวณภาคใต้ ออกไปทางบริเวณทะเลอันดามัน แต่หย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว เคลื่อนตัวเลาะชายฝั่งทางด้านทิศตะวันออกตลอดแนว ซึ่งเมื่อเรามองจากโมเดลจะเห็นได้ว่ามวลฝนจะตกอย่างต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืน โดยจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ตลอดในบางพื้นที่เกือบทุกจังหวัด ทางด้านทั้งฝั่งตะวันออก และทางด้านฝั่งทิศตะวันตกของภาค จนถึงช่วงเช้าในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2564 โดยช่วงเวลา 2 นาฬิกาจะเห็นได้ว่ามีพื้นที่สีแดงเกิดขึ้นในบริเวณจังหวัดชุมพร และระนอง อีกทั้งบริเวณจังหวัดใกล้เคียง ก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่เช่นกัน จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในช่วงเวลา 7 นาฬิกา จะเห็นได้ว่ามวลฝนยังคงทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น โดยปกคลุมในบริเวณภาคใต้ ถึงแม้โมเดลจะแสดงให้เห็นว่าฝนจะตกในบริเวณจังหวัดชุมพรแต่เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้มีศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจึงทำให้ฝนกระจายตัวปกคลุมไปทั่วบริเวณจังหวัดต่างๆถึงแม้ว่าในบางพื้นที่จะไม่มีสีเหลืองหรือสีแดงก็ตามก็อาจจะมีฝนตกหนักได้นะคะ ซึ่งเมื่อเราดูโมเดลต่อไปในช่วงบ่ายจะเห็นได้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวได้เคลื่อนตัวออกไปทางบริเวณทะเลอันดามันแต่ยังคงส่งผลทำให้ลมมรสุมหรือกลุ่มฝนที่อยู่บริเวณอ่าวไทยพัดเข้าปกคลุมในบริเวณประเทศไทยจึงทำให้มีฝนตกได้ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงมาจนถึงตอนล่างของภาคใต้เลยนะคะ และเมื่อดูโมเดลต่อไปจนถึงช่วงเย็นจะเห็นได้ว่าฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่องและยังคงกระจายตัวไปทั่วบริเวณของพื้นที่ภาคใต้อีกด้วย ส่วนในบริเวณภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่างจะมีฝนตกเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะเนื่องจากมวลอากาศเย็นได้ถอยร่นกลับไปทำให้เส้นไอโซบาร์ที่ 1010 ได้เคลื่อนตัวไปบริเวณตอนกลางของประเทศเรียบร้อยแล้วจึงทำให้บริเวณประเทศไทยมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น ตั้งแต่ช่วงเวลาดังกล่าวเป็นต้นไป ซึ่งมาดูโมเดลต่อไปจนถึงเวลา 23 นาฬิกาจะเห็นได้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณทะเลอันดามันจะดึงดูดความชื้นทำให้มรสุมที่พัดเข้าหาประเทศไทยมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นทำให้มีฝนตกหนักเกิดขึ้นในภาคใต้เช่นเดิมนะคะ จากนั้นเราจะดูโมเดลต่อไปในช่วงเช้าของวันที่ 14 พฤศจิกายน 2564 จะเห็นได้ว่าฝนยังคงตกต่อเนื่องในบริเวณภาคใต้ตอนบน และเมื่อดูโมเดลต่อไปอีกจนถึงช่วงบ่ายจะมีฝนกระจายตัวมากยิ่งขึ้นโดยปกคลุมได้เกือบทุกจังหวัดแต่จะเป็นฝนที่กระจายตัวมีตกหนักในบางพื้นที่รวมถึงในบริเวณภาคตะวันออกจะมีฝนกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางด้วยนะคะและเมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่าในบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 แต่ปริมาณน้ำฝนจะเบาบางลงไปจะมีตกเพียงเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้น และมาดูโมเดลต่อไปเรื่อยๆจะเห็นได้ว่าในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีมวลอากาศเย็นเข้าปกคลุมอยู่ตลอดเวลาถึงแม้จะไม่มีความหนาวเท่ากับในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมา อีกทั้งจะมีฝนตกกระจายตัวในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกในช่วงวันที่ 15-17 พฤศจิกายน 2564 ซึ่งมาดูจากโมเดลในวันที่ 16 พฤศจิกายนจะมีฝนเกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ส่วนในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 กลุ่มฝนอาจจะตกอยู่ในบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกส่วนในภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องได้เช่นเดิม จากนั้นเมื่อถึงเวลา 1 นาฬิกาของวันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 จะมีฝนตกเกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากนั้นในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 ซึ่งเป็นวันลอยกระทง จะไปดูกันว่าในวันนี้จะมีฝนตกในช่วงใดบ้างนะคะ โดยในช่วงเช้าจะมีฝนตกเกิดขึ้นในบริเวณภาคใต้ เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้นบริเวณประเทศมาเลเซีย และในช่วงบ่ายจะมีกลุ่มเมฆครึ้มเข้าปกคลุมในบริเวณภาคเหนือ อีกทั้งเส้นไอโซบาร์ที่ 1010 คือเส้นไอโซบาร์ความร้อนชื้นได้เคลื่อนตัวออกจากประเทศไทยไปปกคลุมอยู่บริเวณประเทศเวียดนาม ส่งผลให้ประเทศไทยมีอุณหภูมิสูงขึ้น และจะมีความร้อนอบอ้าวเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ จากนั้นเราจะดูต่อไปว่าจะมีฝนตกไหมในช่วงเวลากลางคืน จากโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงกลางคืนของวันที่ 19 พฤศจิกายน ในบริเวณภาคเหนืออาจมีเมฆฝนเข้าปกคลุม ส่วนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางจะมีท้องฟ้าที่โปร่งใส ส่วนในบริเวณภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานคร รวมถึงภาคตะวันออก อาจมีเมฆเข้าปกคลุม และมีฝนตกในบางพื้นที่เล็กน้อย และเมื่อถึงเวลา 22 นาฬิกา กลุ่มเมฆฝนทั้งหมดจะจางหายไป ท้องฟ้าจะค่อนข้างแจ่มใส จากนั้นในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2564 อุณหภูมิในบริเวณประเทศไทยจะเริ่มสูงขึ้น ส่วนในภาคใต้ยังคงมีฝนตกและตกหนักเกิดขึ้นในบางพื้นที่ จากนั้นในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2564 ในบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น อีกทั้งมวลอากาศเย็นได้เริ่มแผ่เข้ามาปกคลุมอีกครั้ง จะทำให้หลังจากวันที่ 21 พฤศจิกายนเป็นต้นไป อาจมีฝนเกิดขึ้นได้จากแนวปะทะของอากาศ ซึ่งสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยตอนบนในช่วงเวลาดังกล่าว จะมีสภาพอากาศที่ร้อนชื้น ซึ่งเมื่อใดที่มวลอากาศเย็นแผ่เข้ามาปกคลุม จะทำให้เกิดการยกตัวของอากาศได้ จึงขอแจ้งข่าวมายังพ่อแม่พี่น้องทุกท่านให้ได้รับทราบ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ รวมถึงเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศด้วยนะคะ พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องอีกหลายๆท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ